รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
วันนี้รายการ Miss Andrea's Diary ยังคงพาคุณผู้ชมมาสูดอากาศบริสุทธิ์กันที่ไร่องุ่น PB Valley เขาใหญ่ คราวที่แล้วเราได้เยี่ยมชมความสวยงามและกรรมวิธีการแปรรูปองุ่นให้กลายเป็นเครื่องดื่มและอาหารมื้ออร่อยกันไปแล้ว ในวันนี้ Miss Andrea จะนำเอาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติและของฝากท้องถิ่น มาจัดเป็นกระเช้าเพื่อเพิ่มคุณค่าตามสไตล์ Miss Andrea ค่ะ
คุณผู้ชมคะตื่นมารอรายการ Miss Andrea Diary อีกแล้วใช่ไหมคะ นี่เลยเรายังหลงไหล PB Valley อยู่เลยค่ะ ไม่บอกก็รู้นะคะ ดูเป็นยังไงคะขุนเขา สายน้ำลำธารนี่ใครคะรู้ไหมพี่แอ๋วค่ะพี่แอ๋วแนะนำตัวเองหน่อยสิพี่แอ๋วเป็น
โอ้โฮสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นายกสมาคมที่ชื่อยาวมากอะ
ค่ะดิฉันนะคะวัชรีปรัชญานุสรณ์ค่ะชื่อเล่นว่าพี่แอ๋วนะคะส่วนใหญ่แล้วถ้ามาเขาใหญ่ปากช่องแล้วก็จะเรียกบอกว่าพี่แอ๋วเดอะเปียโนนะคะให้ค่ะ
ให้รู้ซะบ้างก็พี่แอ๋วคิดดูสิคะนี่อันนี้จะบอกให้ว่าคิดถึงรู้มาแล้วไม่ได้เจอเลยอันดับแรกก่อนเลยนี่ของฝากส่วนตัวมากๆพี่แอ๋วค่ะน้ำสตรอเบอรี่จากมิสแอนเดรียนะคะนี่เป็น product มิสแอนเดรียนะคะนี่สำหรับพี่แอ๋วเลยให้ไว้ก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะโอ้โฮ วันนี้ถือว่า วันนี้ถือว่าเป็นบุญปากบุญตาอย่างยิ่งเลยนะคะที่จะได้ทานแล้วก็จะได้เป็นของฝากจากคุณแอนเดียนะคะ
เห็นไหม อ่ะโอเค
ค่ะ
บอกขนาดนี้แต่งตัวขนาดนี้ผมขนาดนี้แว่นขนาดนี้แค่นี้เราก็รู้แล้วค่ะว่าเธอเป็นถึงนายกสมาคมพี่แอ๋วรู้ไหมว่าวันนี้เด่นชวนพี่แอ๋วมาทำอะไร
ค่ะ
กำลังจะบอกว่ามาเป็นเพื่อนคุยแอนเดียด้วยแล้วก็ช่วยกันจัดกระเช้าสินค้าท้องถิ่นของบ้านเรานะคะ
ค่ะ มีแค่นี้เหรอคะ
ก็เดี๋ยวจะไม่รู้อันเดียววันเดียวเซอร์ไพรส์พี่แน่นอนเพราะว่าในนี้สมบัติเยอะพอสมควรคุณผู้ชมครับสิ่งที่เดียเตรียมไว้ก็คืออันนี้หน้ามะม่วงก็เราก็จะมีมะม่วง
โอ้จริง ค่ะ อ๋อ ค่ะ
องุ่นเรามีเต็มอยู่แล้วเผลอๆจังหวัดอื่นก็มีนะพี่ใช่ไหมคะ
โอ้โฮเยอะมากค่ะ ใช่ค่ะแต่จะแตกต่างกันค่ะของที่เขาใหญ่ค่ะ
ก็นั่น พี่เล่าสิความแตกต่างเป็นยังไง
ค่ะ โอ้แตกต่างก็ที่นี่เราได้ชื่อว่าอากาศดีที่สุดนะคะเป็นมรดกโลกเป็นโอโซนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น
โห พี่พูดเป็นนายกมาก
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ออกมาในพื้นที่นี้เนี่ย
เอาเมาส์ไป เมาส์ไป
รับรองได้ว่ามันจะมีรสชาติที่อร่อยนะคะ
ใช
รสชาติที่อร่อยนี่ไม่
่ค่ะแม้แต่ดอกไม้ก็จะสีสวยอยู่ปลูกที่อื่นสีอ่อนปลูกที่นี่สีเข้มในเรื่องนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดในรายละเอียดอีกทีนี่มีโคราชดูสิ
โอ้โฮสวยงามมากสวยงามมากค่ะ ค่ะ
มีโคราชดูสิเห็นแล้วน่ารักน่าอะไรล่ะคะ
ค่ะ มาโคราชแล้วนะคะต้องอย่าพลาดที่จะต้องเอาติดไม้ติดมือไปนะคะ
อ่ะพี่อธิบาย นี่เจรไนกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะ
หมี่โคราชนี่เป็นหมี่ที่มีน้ำปรุงสำเร็จรูปค่ะ
โฆษณาใหญ่เลยย่ะ โอเคพี่คะทีนี้วัสดุอุปกรณ์มีอะไรไม่ยากเลยพี่
ค่ะ
ตะกร้าเรียกของปักธงชัย
ค่ะ
ตะกร้าหวายทั่วๆไปที่เราหาซื้อได้เนี่ยนะคะเลือกไซส์ที่มันน่าจะ cover กับของที่เนี่ยลงไปอยู่ได้คุณผู้ชมคะเอาเยอะเขาว่าไม่เป็นไรหรอกของท้องถิ่นเราโชว์เข้าไปมากๆอันเดียวว่าคนรับประทับใจนะ
แต่คุณแอนเดียคะเดี๋ยวพี่ขอเพิ่มเติมหน่อยเถอะค่ะ
อ่ะพี่เพิ่มสิพี่เพิ่มอันนี้ทำนี้ไปด้วย
ก็ผลไม้ที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะนี้นะคะ
นี่แป๊บนึงแป๊บเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มกว่าทำไปด้วยคนนี้เป็นคนพูดดิฉันเป็นคนทำ
ค่ะ ได้ ถ้ามาเขาใหญ่ปากช่องแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องติดไม้ติดมือหลังจากฝากผู้ที่อยู่ที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนั้นมีมากมายนอกเหนือจากบนโต๊ะที่เราเห็นนี้นะคะปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะยิ่งฤดูหน้านี้เนี่ยค่ะใกล้หน้าฝนเข้ามาเนี่ยวันนี้เรามีเมลอนนะคะที่อร่อยมาก
ค่ะ โห อะไร
รสชาติหอมรสชาติหอมกรอบจากสวนผักปากช่องนะคะ
อ่ะ เอาใหญ่เลยนี่ขายของเลยอ่ะ นี่
แล้วก็จะมีฟาร์มอีกอย่างหนึ่งนะคะเราจะเป็นเรื่องของสุขภาพมียอดข้าวสาลีอ่อนมีอะไรนะคะมีโอ้ยมีมากมายเลยไม่ใช่มีแค่โต๊ะนี้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าพลาดนะคะถ้าเกิดวันนี้เรามาที่เขาใหญ่ปากช่องแล้วเนี่ยจะต้องมีของฝากเหล่านี้นะคะ
โอเค นั่น
ตักจากตะกร้าเมื่อกี้จากที่คุณแอนเดียเอาไปทำให้เกิดสีสันเกิดมูลค่าของมันโอ้โห
เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ พี่รู้ไหมว่าทำไมแอนเดียจึงบอกว่าให้เอาสีตัวนี้พ่นเข้าไปยิ่งในช่วงสถานการณ์แบบนี้ที่เขากำลังนิยมอะไรคือมาเมืองไทยอะไรที่เป็นวินเทจหมดเลยคุณผู้ชมบอกพ่นสีไม่เก่งไม่ต้องเก่งค่ะแอนเดียก็พ่นแบบกระด่างกระดำอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ติดอะไรมากมายเพราะว่าให้มันออกมาเป็นเหมือนกับเป็นสไตล์ฟาร์มนิดหนึ่งนะคะโอเคพี่คะจากที่พี่เล่าเมื่อกี้แอนเดียเหนื่อยไปแล้วนะคะเหนื่อยแทนเดี๋ยวจะให้เล่ารอบสองทีนี้เดี๋ยวรีบมาสอนคุณผู้ชมทำก่อนแอนเดียลองก้นกระถางตรงตะกร้าใบนี้นะคะพี่คะคุณผู้ชมก็ใส่ลงไปเพราะว่าของพวกนี้เวลาเขาแห้งแล้วเนี่ยเขาก็เกิดให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนี่แอนเดียเนี่ยนะง่ายมากๆเลยลองอยู่ด้านล่างค่ะพี่ขอบคุณนะพี่กระเถิบให้แอนเดียนิดหนึ่งยัดลงไป
ค่ะ สวยงามหรูหราหรูหรา ค่ะ ค่ะ ได้เลยได้เลยค่ะ
น้ำองุ่นของไร่นะคะ ตัวนี้ เป็นน้ำเสาวรสก็ของที่นี่เหมือนกันค่ะน่าจะเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะของที่นี่จะใช้น้ำเสาวรสค่ะตัวนี้เป็นมะนาวตัวนี้เป็นมันใช่ค่ะ
แยม อร่อยมะนาวอร่อยมากค่ะส้มก็มีนะคะแยมส้ม
เดี๋ยวจะนั่นนิดนึง มะนาวเนี่ยทางไร่ใช้สีเขียวเป็นตัวหลักเดี๋ยวเพิ่มความเก๋ไก๋สะดุดตาให้กับตัว
ค่ะ
แยมมะนาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวใช้มะม่วงนะคะซึ่งผิวเขาค่อนข้างบอบบางเดี๋ยวใช้ไว้ด้านบนค่ะด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวเสริมตัวที่เขามีขวดใหญ่ขวดเล็กด้วยเดี๋ยวขออนุญาตใช้ตัวนี้เสริมไว้ด้านล่างเพื่อที่ได้ส่งให้ตัวขวดตัวนี้สูงขึ้นมานะคะด้านนี้เดี๋ยวใช้มะม่วงค่ะเป็นมะม่วงสุกสวยน่ารักเชียวค่ะตัวนี้ค่ะ
ระหว่างคุณแอนเดียจัดไปพี่จะลองผูกดูนะคะ <laughs> ใช่ใช่
โอเค พี่ผูกหน่อยสิดีมากจะได้มีฝีมือแบบใช่ไหม้ล่ะ
โอ ค่ะได้เลยค่ะ
ทำได้สิ เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวจะเงยหน้าขึ้นมองอีกทีนึงรู้สึกว่า
แอนเดียเลือกใช้องุ่นอยู่ด้านหน้าค่ะให้สมกับที่เราได้มาไร่นี้
ค่ะ ค่ะ
ที่ PB มีกาแฟด้วยค่ะที่นี่ปลูกทำเป็นไร่กาแฟ นะคะแหนมเข้ามาแบบนี้แอนเดียไม่ได้บอกว่าเขาไม่สวยนะพี่แต่แอนเดียก็มีสไตล์ของแอนเดียนะพี่นะแอนเดียขอนิดนึงแล้วกันไหนๆจะ
ค่ะ
เป็นกระเช้าของขวัญที่ไปจาก PB Valley แล้วแอนเดียเลือกใช้ขวดคุณผู้ชมคะกระปุกแบบนี้ค่ะจะเรียกว่าขวดหรือเรียกว่ากระปุกก็แล้วแต่
ค่ะ สมัยก่อนเรียกโหลค่ะ
โหลตายถูกต้องแอนเดียนี่ใช้ภาษาไทยผิดพลาดมากเลยที่ใส่ 2อันเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ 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 ได้เลยค่ะ
ที่ใส่2อันเลยค่ะแล้วก็นี
นี่ใส่แล้วใส่แล้วเหลือผูกทำให้มัน
่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอเคคุณผู้ชมค่ะแอนเดียทำโบง่ายง่ายสุดจะง่ายเลยไม่ต้องมาประหลาดอะไรมากๆเลยนะคะนี่
อือฮึ ค่ะ
เวลาคุณผู้ชมจะสังเกตว่าเวลาเรารับของขวัญมาชิ้นหนึ่งหรือตะกร้าพี่มีความสุขไหมตอนแกะ
โอ้โฮมีความ
ตอนแกะนี่มีความสุขมาก
มีมากค่ะ
เริ่มแกะออกมาทีละชิ้น2ชิ้นแล้วก็ยิ่งแกะลงไปก็ยิ่งเจอสินค้าประเภทนั้นๆลงไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ามันมีความรู้สึกที่ดีเหลือเกินแอนเดียเชื่อว่าคนที่ได้รับเนี่ยไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าของข้างในจะเป็นอะไร รู้แต่ว่ามันมีความสุขกับการได้รับของที่แปลกๆเนี่ยค่ะแอนเดียกำลังจะบอกในลักษณะนั้นนะคะนะคะ
วันนี้แค่พี่ฟังไปพูดไปนะคะรับรองได้ว่าตะกร้าต่อไปที่พี่จะจัดให้กับเพื่อนเพื่อนพี่หรือใครก็ตามแต่ใน่เทศกาลพิเศษเนี่ยพี่ไม่ต้องไปจ้างแล้วค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะพี ใช่ไหมแม้เดี๋ยวอยากดูข้างหน้าจังเลยเดี๋ยวก่อน
พี่สามารถเอาตะกร้าหนึ่งแล้วก็มาจัดแล้วก็เอาโบมาผูกอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยตายละ นี่ลืมน้องหมีฝีมือแอนเดียนี่ก็เศษผ้าตัดเสื้อที่เหลือเหมือนที่บ้านเหมือนกันขอแต้มน้องหมีนิดนึงอุ้ยน้องหมีต้องไปด้วยน้องหมีนิดนึงใช่น้องหมีต้องไปด้วย
โอ้โฮ น้องหมีต้องไปด้วยโอ้โฮ
โอเคคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอกระเถิบมาทางด้านนี้หน่อยนี่นะคะ เป็นตะกร้าที่เป็นวินเทจมากๆเลยค่ะแล้วข้อสำคัญแอนเดียกำลังจะบอกว่าสุดท้ายท้ายสุดตัวนี้ค่ะน้ำผึ้งจากอำเภอวังน้ำเขียวเป็นน้ำผึ้งจากดอกกาแฟค่ะ
อะฮะ
นะคะเราไว้บน top ตัวนี้คุณผู้ชมคะและถ้ายากที่สุดอันนี้เนี่ยมันทำเกินความสามารถคุณผู้ชมนะคะที่ PB Valley ยังมีกล่องของขวัญที่เป็นองุ่นสดแบบนี้นะคะ แล้วก็ของฝากที่เป็นหลากหลายเป็นชิ้นเดี่ยวๆแบบนี้ค่ะเยอะแยะเลยนี่ฝีมือพี่แอลเห็นไหมคะน่ารักเหลือเกินนะคะคุณผู้ชม
<laughs>
อ๋อในช่วงนี้ทั้งพูดทั้งคุยสนุกสนานน่าดูเลยแล้วพี่แอลก็ขายของใหญ่เลยนะคะอย่าลืมของฝากของน้องจากรายการมิสแอนเดียนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นของฝากน่าจะทำให้
ค่ะ โอ้ไม่ อด ถ้าลืมแล้วก็แย่เลยค่ะ
ของฝากที่ติดไม้ติดมือคุณผู้ชมที่ไปฝากเพื่อนบ้านหรือเพื่อนสนิทหรือใครก็ตามคุณผู้ชมคะมันเป็นของที่ใกล้ตัวแล้วก็หาง่ายและเดี๋ยวเชื่อว่าทฤษฎีนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นทฤษฎีที่ประหลาด หรือว่าทำให้คุณผู้ชมดู ด้อยกว่าสินค้าอื่นๆที่เราซื้อตามห้างนี่คือ ของพื้นบ้านที่เราหยิบจับเอาใกล้ๆตัวนะคะและเนี่ยคือของที่เราจัดขึ้นมาจากใจค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าน่าจะเป็นไอเดียดีๆสำหรับคุณผู้ชมที่จะจัดในคราวต่อไปนะคะ
ได้เรียนรู้การจัดกระเช้าของฝากที่ให้ความสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาของเจ้าหญิงแห่งวงการผัก เพื่อนบ้านประจำของเราที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้ แนะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ในการปลูกและดูแลพืชผักของเรา เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเข้าคลาสเวิร์กช็อปกับคุณแอนกันเลยดีกว่าค่ะ
ตั้งตำแหน่งไว้เลยนะคะเจ้าหญิงแห่งวงการผักหญ้าคุณผู้ชมค่ะ
ผัก บ้า
นี่น้องแอนเราจะต้อง มาแยกแยะรายละเอียดนะเรื่องไอ้ sprout แล้วก็ตัวไอ้ไมโครอะไร
อะไรอะคะ เอ๊ะ
ตัวนี้ชื่ออะไร
microleaf
microleaf กับ sprout คือเราเข้าใจกัน
เดี๋ยว
2-3 คนแล้วต้องมาตีแผ่ตรงนี้นิดนึงทีนี้พี่เดี๋ยวก็เตรียมมาเนี่ยพี่เดี๋ยวเตรียม peat moss มาเรียบร้อยซึ่งใช้เปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
โอเค เตรียมมา ถ้าเป็น microleaf ใช้ค่ะแต่ถ้าเป็น sprout ไม่ใช้
microleaf ใช้ตัวนี้ ทีนี้พี่ก็มีคำถามแทนคุณผู้ชมเหมือนกันว่าจากไอ้อย่างนี้ที่พี่ไม่ชอบไอ้อย่างนี้ที่พี่ไม่ชอบเนี่ย
ค่ะ อยากจะได้อย่างนี
ถูก้
อันนี้แอนก็ทำมา
สอนมา พี่ต้องเริ่มต้นจากอะไรมาพี่เตรียมวัสดุมาเรียบร้อยแล้วอันนี้คือวัสดุปลูกของพี่
ที่ ง่ายมากๆพี่แอนเดรียค่ะเริ่มต้นจากเมล็ดค่ะ
ค่ะ ยังไงสอนหน่อย
เมล็ด ต้องไปซื้อเมล็ดอัลฟาฟาทีนี้จะขอบอกท่านผู้ชมนิดนึงบางคนคิดว่าเมล็ดทุกอย่างเนี่ยสามารถเพาะงอกได้ไม่ใช่นะคะต้องดูด้วยว่าเมล็ดชนิดนั้นน่ะบางทีก็เพาะงอกไม่ได้หรือเป็นชนิดเดียวกันเป็นอัลฟาฟาหรือเป็นอะไรเหมือนกันแต่เขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้คุณเพาะงอกเขาทำมาให้คุณปลูกลงดินเฉยๆอันเนี้ยต้อง ดูจากลักษณะของถ้าอย่างเงี้ยสังเกตที่หน้าซองเขาก็จะมีบอกว่าสำหรับ ทำสเปาหรือสำหรับปลูก
พี่ถามบ้างอันนี้เป็นเฉพาะเป็นเมล็ดเฉพาะคือหนึ่งเรื่อง
โอเค ค่ะ โอเค หนึ่งเรื่อง
พี่มีอย่างนี้อีก ที่หนูฝากไอ้พวกนี้มาข่าวนูนเนี่ยพี่ก็เจออันนี้โอเคแพนซี่อย่างเงี้ยโอเคเนี่ยใช่ไหมฮะ
โอเค ทำได
ยิป้โซหรือว่าดาวกระจายซึ่งตัวดาวกระจายคอสมอสส่วนที่ไม่มีกลิ่นเนี่ยคุณน้องรู้ใช่ไหมกลีบเขาทานได้ทีนี้ปุ๊บ
คอสมอส เพราะว่า ทราบค่ะ
พี่บอกว่านอกจากอัลฟาฟาตัวนี้ที่เป็นเล็กแล้วเนี่ยพี่อยากได้เป็นตัวไมโครอะไรบอกมาอีกทีดิ
microleaf
microleaf คือต้นอ่อนถูกต้องไหมล่ะ
จริงๆมัน เป็นต้นอ่อนเหมือนกัน
พี่จะปลูกแบบดอกบ้าง ถูกต้องไหม
ก็ต้องปลูกให้มีดอก
ถูกพี่จะใช้วัสดุปลูกเป็นตัวนี้หรือตัวไหน
ถ้าเป็นช่วงไหนของการเพาะเมล็ดตัวนี้จะเลิศมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จับคู่ก่อนนะฮะจับคู่ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะว่าถ้าเป็นพืชที่อาจจะต้องปล่อยให้เขามีดอกอ่อนปลูกเป็นต้นเต็มน้องใช้คำพูดว่าปลูกเป็นต้นเต็ม
โอเค ต้องปลูกเป็นต้นเต็ม โอเค
เราจะต้องจับคู่กับ วัสดุปลูก
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ใช่ไหมฮะปลูกด้วยวัสดุปลูกนะอันนี้สมมติถ้าเป็นดอกดอกดวงดวงที่จะต้องให้เขามีลำต้นอยู่ในระยะที่มีลำต้นหน่อยนะคะ
โอเค ถ้าเป็นดอกต้องปลูกเป็นต้นโตเลย เหมือนข้างหน้าข้างหลังเราอย่างเงี้ย
แต่เราไม่อยากได้ซุ้มใหญ่อะเราอยากได้เล็กๆอะ
ก็ปลูกใส่กระถางก็มีดอกได้เหมือนกัน
ไม่แล้วพี่ปลูกอย่างนี้เหมือนไมโครไอ้นี่ได้ไหมสเปาได้ไหมล่ะ
ปลูกได้ อันนี้ถือว่าเป็นเล็กที่สุดเท่าที่จะอนุญาตละเพราะว่าถ้าเล็กกว่านี้
ใช่ไหมล่ะ โอเค
ไม่ค่อย work เท่าไหร่โอเค
โอเคทีนี้กลับมาที่ sprout แล้วกันทีนี้พี่จะปลูก
ค่ะ
sprout เริ่มต้นเลยพี่ทำยังไง
เริ่มจากเมล็ดนะคะ
โอเคอย่างเงี้ย
ได้เทลงไปเทน้ำค่ะพี่แอนเดรีย
แล้วไง พี่ใส่ประมาณไหนคุณผู้ชมคะ
ใส่ให้ทั่วเมล็ดเลยค่ะ
ท่วมเมล็ด
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วไงต่อ
ใส่ลงไปสมมติ
ยังไงถึงไหนคะ
6-8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงจะดีมาก
โอเค
พอ8 ชั่วโมงปั๊บจะสังเกตว่าน้ำจะ
นี่น้ำพอยังไม่ใช่เดี๋ยวล้น
พอแล้วค่ะ
โอเค
อย่างเงี้ยค่ะทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง8 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ก็คือสัดส่วนของน้ำนี่นะถ้าพี่เทียบจากโหลนี้นะคุณผู้ชมถ้าเดียเทียบจากโหลนี้ก็ มันก็ประมาณ1แก้วนะ
1 แก้วได้ค่ะ
1แก้วน้ำดื่มนะคุณผู้ชมนะ
ขึ้น
จากที่เขาตวงมาเป็นเนี่ยเป็นซองๆเซิงอะไรเนี่ยแล้วยังไงต่อ
ใช่ ทิ้งไว้8 ชั่วโมงหลัง8
8 ชั่วโมง
ชั่วโมงก็จะเห็นว่าน้ำจะมีสีขุ่นนิดๆไม่เป็นไร เทน้ำทิ้งไปนะคะแต่ทีนี้จะบอกว่าเทไปเนี่ยเม็ดจะหล่นแอนใช้ผ้าขาวบางค่ะหาง่ายๆล้างเมล็ดนะคะเทออกสัก
เอาเหรอ โอเค
2-3 รอบ
2-3 รอบ
ถุงอะไรก็ได้ค่ะมาครอบแล้วพี่แอนเดียเอาฝาออกแล้วใช่ไหม
มีฝานี้ด้วยใช่
เลิศมากอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เดียเลือกไอ้โหลที่มีฝาเป็นนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
อย่างนี้นะคะ
ใช่เนี่ยมันมีตัวกลางใช่แล้วเวลาที่น้องแอนเขาเอาวัสดุกัน
แกะได้
เนี่ยออกเนี่ยมันก็ระบายอากาศถูกต้องปะ
สุดยอดใช่ค่ะ
ใช่ปะซึ่งเราก็ใช้ผ้าขาวบางก็ได้ถูกต้องปะ
ตัวนี้ต้องได้รับน้ำใช่
ถูกนี้ได้ไหม
อันได้เลย
อันนี้ก็ได้ใช่ไหม
แล้วเวลาวางนะคะ
อืม
เวลาวางเนี่ยให้หาที่วางค่ะแล้วคว่ำอย่างนี้
เอาละคุณผู้ชมเริ่มเบื่อ
ให้น้ำออกพอตกเย็นนะคะเขาแห้งปั๊บ คุณก็
มีตกเย็นมีแห้งปั๊บอย่าลืม
เย็น เย็นแห้งปั๊บเปิดออกค่ะสเปรย์
อีขอบขอบนี่คือบวม น้องเมล็ดเริ่มบวมขอบขอบเริ่มบวมแล้ว
เริ่มบวม พอผ่านไปสัก2 คืนค่ะแอนทำให้ดูแล้วปิ้ง
หุยวันนี้หมอกเยอะมากนี่เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นอย่างนี้2 คืน
ไม่แล้วที่เต็มเต็มอย่างนี้ทำยังไงอะถ้ามันเต็มอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมเนาะ
5 คืน
5 คืนจากไอ้ปริมาณเนี้ยเหรอเต็มขวดนี้ได้เหรอ
ขวดนี้ใช้2 ซอง
2 ซองนี่มันเต็มเลยคุณผู้ชมดูสิเราอยากได้อย่างนี้น้อง
แน่นเลย ซองเดียวถ้าเป็นอันนี้นะคะแค่ซองเดียวแน่นอย่างนี้เลย
ผอมๆ โอเคคุณผู้ชมคะอันนี้มีอะไรที่เก๋กว่านั้นอีกพอเสร็จปั๊บคุณผู้ชมก็คุยด้วยคุมด้วยตะแกรงนี้ใช่ไหมล่ะโอเคอยู่ก็
อย่าลืมแป๊บหนึ่งอย่าลืมนะคะตอนเราต้องสเปรย์น้ำทุกวัน
สเปรย์น้ำทุกวัน
แล้วก็วางไว้ไม่ให้น้ำเนี่ย
โอเค
ขังแค่นั้นเลยแล้วไว้ในที่มืด ได้แล้วเวลาออกมาจะขาวๆถ้าอยากให้มีคลอโรฟิลนิดนึงไว้ก่อนทานนะคะวางข้างหน้าต่างค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวเขียวเลย
โอเค คุณผู้ชมคะเนี่ยเราบอกนิดนึงว่าเราปลูกเมื่อไหร่อะไรยังไงพอเวลาเราไปให้ ใครอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็ใช้
จริงๆเราควรไปให้ตอนที่แบบสัก4 คืน
เอา4 คืนจดเน้นทีหนึ่งนี่คือกี่คืน5 คืน
สัก 4 คืนแต่ เขาก็จะยังไม่โตขนาดนี้นะแล้วบอกว่าเอาไปเก็บไว้นะคะแป๊บหนึ่ง
คุณไปเลี้ยงต่อได้อีกนิดหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ถ้า อากาศเย็นนะคะอากาศเย็นจะช้ากว่านี้นะแต่ถ้าอากาศร้อนจะเร็วมาก
โอ้หมอกแรงมากคุณผู้ชมคะเดี๋ยวต้องมูฟแล้วค่ะเพราะว่า
ค่ะ 1 คืน2 คืน
เดี๋ยวเราจะต้องโยงอันนี้ไป
6 คืนโอเค
1 คืน 2 คืน 6 คืนวันนี้
เอาเดี๋ยวไมโครลีฟเราค่อยว่ากัน
sprout จบไปแล้วคุณผู้ชมค่ะถ้าสมมติตามในท่อนนี้ไม่ทันเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเข้าไปในแฟนเพจได้เลยแล้วเดี๋ยวก็อย่าเพิ่งไปไหนอย่าลุกไปไหนแล้วเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปสอนทำน้ำอีสเปาที่ยังไม่เลิกยังไม่จบเลย
พอจบคลาสปลูกสเปราปุ๊บฝนก็เทลงมาให้ความชุ่มฉ่ำกับสเปราของเราทันที คุณผู้ชมที่กำลังดูเพลินๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปหลบฝน พร้อมทำน้ำปั่นเพื่อสุขภาพ ไว้ดื่มคู่กับการชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติยามฝนตกไปด้วยค่ะ มาถึงตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะปลูกสเปรากันเป็นแล้ว แต่ยังไม่มีไอเดียว่าจะนำสเปราไปทำอะไรดี มิสแอนเดรียขอนำเสนอเมนูง่ายๆยามเช้า ที่มาพร้อมคุณประโยชน์ แถมยังเหมาะกับทุกเพศทุกวัยอีกด้วยค่ะ
Microleaf นะคะเป็นต้นอ่อนที่ขึ้นมีช่วงลำต้นแล้วนะคะแล้วก็น้อง sprout ตัวนี้นี่นะคะตัวนี้คือโจทย์ของเรา
ใช่ ใช่ ตัวนี้ที่เราเพิ่งทำกันมาเมื่อสักครู่นี้
โอเค ถ้าพี่ต้องใช้ sprout ตัวนี้เข้าไปทำน้ำผักตัวนี้แทนผักสีเขียวอื่นๆพี่ต้องทำยังไงก่อนเบื้องต้น
ลวงเขาออกมาเนาะ นี่6 วันได้อย่างนี้เลย
แล้วไงต่อ
เพื่อที่จะไม่ให้แบบ กลิ่นอะไรมากพี่แอนเดียเลยใช้ผลไม้ใช่ไหมล้างละเลงลงไปในน้ำค่ะก็จะ ตัวเปลือกจริงๆเปลือกทานได้นะ
เปลือกเขาลอยขึ้นมาเลย
ใช่ลอยขึ้นมาเลยใช่ค่ะ
ไม่ยาก เปลือกพวกนี้เนี่ยนะ
ทานได้
ประโยชน์มากกับตัวมันอีกเหมือนถั่วงอกที่เขาบอกว่าไม่ต้องไปเอาไอ้เปลือกออก
ใช่ค่ะ
พี่เข้าใจถูกใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เอาใส่ลงไป
ใส่เลย
ตัวนี้ล่ะคะ
ฟ้านะคะ
ไมโครลีฟนิดหนึ่งเอาสีเขียวโอเค
โอเค
ตัดออกถูกต้องไหม
ตัดออกแล้ว
ตัดออกใส่ลงไปพี่เนยใส่น้ำนิดนึงเตียวก่อนที่จะให้เขานั่นนะคะ
ค่ะ
สักหน่อยหนึ่งแล้วก็พี่เนยมีผลองุ่นจากไร่ PB เนี่ยค่ะ พี่เนยใส่องุ่นหน่อยนะตัดเปรี้ยวเพราะมันมีรสเปรี้ยวนิดหน่อย
ที่วันนี้ ชอบ องุ่น ยิ่งมาเจอสดๆนี่ยิ่งดีเลย่ค่ะ
ใช นะคะ โอเค
อ๋อควักอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ง่ายดีหนูไม่ต้องไปนั่งปอกเปลือกเสียเวลาจะได้ทำสอนคุณผู้ชมไปพร้อมๆกัน
ดูรอกดปุ่มค่ะ
โอเคปั่นก่อนรอบหนึ่ง
ใส่น้ำแล้ว
ใส่น้ำแล้วปั่นก่อนรอบหนึ่งคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้เอาใจน้องๆหนูๆแล้วก็อุตส่าห์ตื่นมาดูป้าแอนเดรียวันนี้ ปกติใช้น้ำผึ้งวันนี้เอาใจคุณน้องๆหนูๆใช้นม วันนี้ใช้นม
หยุดให้ใส่นมก่อนค่ะ
อ่ะโอเคใส่นมไม่ต้องเยอะแค่ ตัดไม่ให้น้องๆน้องๆจะได้ไม่ปฏิเสธนิดเดียวนะคะ
ให้ มันๆหน่อย เขาจะได้มีความรู้สึกที่ดีกับน้ำแบบนี้ใช่ไหมคะ
มีรสหวานนิดนึงใช่ค่ะ ขอน้ำเพิ่มอีกนิดนึง โอเคนิดนึงโอเคหนูปั่นเข้าลูก
ว้าว เอายังคะ
ยังแป๊บหนึ่ง
โอ
แป๊บหนึ่งผู้ชมอย่าใจร้อนอีกแป๊บหนึ่ง
้
เรียบร้อยชิมก่อนเดี๋ยวจะได้บอกแนวทางหลานๆว่ามันโอเคจริงหรือเปล่า
ชิม เชิญค่ะ
ป้าเดียวโกหกเปล่า เลิศมากเด็กๆทานได้
ขอลองบ้างขอลองบ้าง
เด็กๆทานได้เลยและมีประโยชน์ด้วยของก็ไม่เสียเห็นไหมใช่ไหมแล้วเขาก็ลดความ
เฮ้ย
ขื่นนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เหม็นเขียวไม่เหม็นแล้วเพราะว่า
มันได้กลิ่น
มีน้อง ช่วย
อันนี้แล้วก็มะม่วง
มีน้องมะม่วงช่วยและแถมมีรสหวานนิดๆหน่อยๆนะคะ
โอเคเลย
เสริมให้น้องๆทานได้ คุณผู้ชมค่ะเมนูนี้นี่นะคะเป็นเมนูแบบว่าผัก เนาะเรียกได้นะว่าเพราะตัวหลักๆเป็นตัวเป็นสเปาแล้วเราก็ใช้ตัว
เป็นสเปา ไมโครลีฟ
microleaf ด้วยคุณผู้ชมคะ
อันนั้นเป็นชื่อเรียกชนิดแต่จริงๆเนี่ยตัว sprout ที่เราใช้คืออัลฟาฟา
อัลฟาฟา
ซึ่งมีคุณสมบัติในเรื่องของภูมิแพ้ด้วยนะคะ
ภูมิแพ้ก็ต้องฟังไว้นะคะช่วงนั้นเหมาะกับอากาศเนาะใช
เหมาะกับอากาศช่วงนี้แปรปรวนเด็กๆเนี่ยควรจะได้ทานตัวนี้
่ ค่ะและส่วนผสมอื่นที่ทำให้รับประทานง่ายแล้วก็เป็น
ก็จะเป็น นี่เพราะว่าวันนี้เรามา
น้องมะม่วง ยังอยู่ที่
สวนองุ่น
PB Valley อยู่นะคะแล้วก็
<laughs> มะม่วงที่บ้านปลูกเอง
มะม่วง โอเคทีนี้เดี๋ยวต้องชิมอวดหลานๆแล้วลูก
ค่ะ
ชิมทานได้เลยแหละอันนี้เมนูของหนูเลยเพราะว่าป้าทำ
มันจะสนุกตรงที่ว่ามีเนื้อให้เคี้ยวเนี่ยแหละค่ะ
มีเม็ด ไงใช่ไหมลืมชานมไข่มุกไปเลยลูก
หลอกล่อกันได้
หอมหอมหอม น่าจะมีช้อนนะเนาะว่ามาค่วรมีช้อนมากเลยเนี่ยอร่อยอ่ะ
ใช อยากทานอยากกินมะม่วงอ่ะ
สำหรับเมนูนี้เนี่ยนะคะน่าจะเป็นเมนูที่น่ารักถูกใจกับคนในครอบครัวนะคะคุณผู้ชมง่าย แล้วเราก็ยังแถมก่อนจะมาทำตรงนี้ยังปลูกนี้ได้อีกเนาะสนุก
ใช่ค่ะ
เนาะโอเคค่ะ
ปลูกง่ายนิดเดียว
แล้วเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งจะมีอะไรตามไปดูแรงยังไม่ตกปลายังไหว
<laughs>
ดื่มน้ำผักผลไม้ปั่นเพื่อบำรุงสุขภาพและสมองกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่คุณผู้ชมจะลุกจากเก้าอี้ แล้วหยิบจับสิ่งของใกล้ตัวมาใส่ไอเดีย เพื่อจัดโต๊ะแบบ long table กันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะดูห้องนี้สิคะนี่อยากพูดนี้ก่อนเลยอันดับแรก ceiling โก้มากอะและสถานที่นี้20 กว่าปีมาแล้วโอ้โหมีความเป็นแบบ cottage เลิศมากขาวถลอกนะยะอยู่เป็นยุโรปเดี๋ยวเราตามมาดูกันว่าแอนนี่จะเนรมิตโต๊ะสำหรับนั่งทานข้าวในมื้อกลางวันหรือจะอาจจะเลยเถิดไปเป็นมื้อเย็นดินเนอร์นี่เลยก็ได้นะคะเดี๋ยวเดียจะแปลงโฉมคุณผู้ชมคอยตามดูไม่ยาก พรึบเลย เหมือนเดิม หา center ก่อนเลยวิธีจัดง่ายมากๆ เราได้ส่วนที่เป็นหลักๆมาแล้วนะคะ องศาของผ้าปูโต๊ะ center ของโต๊ะอันนี้ใช้แท่งเคปตัวนี้ ใช้ขวดแก้ว ที่เป็นขวด เหมือนเดี๋ยวนี้เด็กๆเขาเอาไปทำเปิดร้านกาแฟก็ใช้ขวดแบบนี้กันนะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ดูน่ารักดีแล้วก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปอะค่ะอันนี้ขอแต้มตรงนี้นิดหนึ่งให้ดูตรงนี้ดูขรึมขึ้น นะคะ อันนี้ใช้โดมที่เสิร์ฟเค้กเนี่ยค่ะไว้สำหรับเสิร์ฟเป็นตัว main course อันนี้ใช้ความเป็นฟาร์มองุ่นช่วยให้โต๊ะตัวนี้เนี่ยค่ะ ดูมีกลิ่นอายของความเป็น farmer ที่แอนเดียทำตรงโต๊ะที่เป็นแบบนี้เดียต้องการกิ่งดอกแล้วก็ใบที่ร่วงติดอยู่ตามโต๊ะเนี่ยค่ะให้ดูใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุดและนี่คือ ศิลปะที่ไม่เคยมีกฎเกณฑ์เลยเพราะว่าเวลาเรามาบ้านไร่แบบนี้เนี่ยเราอย่ามัวแต่ยึดติดกับความลงตัวอะไรมากนัก เพราะเวลาที่เราต้องใช้ประโยชน์ของการจัดโต๊ะที่นี่เสร็จแล้วเนี่ยบางส่วนเนี่ยค่ะเราสามารถขยับออกไปได้เพราะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเมนูอาหารจะมาถูกต้องไหมคะเพราะนั้นเวลาการสร้างความประทับใจให้กับแขกที่มาบ้านในลักษณะที่การจัดโต๊ะแบบนี้เนี่ย คือปุ๊บที่เข้ามาปั๊บเนี่ยมันเกิดแรงปะทะที่ประทับใจเกิดขึ้นเนี่ยนั่นคือสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำไมเราจะต้องทำอะไรให้มันเยอะแยะขนาดนี้อย่างที่บอกแอนเดียไม่ได้เก็บเศษใบไม้ร่วงหรือว่าเป็นพวกเศษ กิ่งไม้หรือดอกไม้ที่ร่วงๆออกจากโต๊ะนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบก็เก็บออกได้ ไม่มีกติกาอะไร นะคะและเนี่ยค่ะเดี๋ยวฝากไว้สำหรับรายการมิสแอนเดียเพราะฉะนั้นเชื่อเลยว่าก็เป็นอีกอันนึงนี่แหละที่เอาใจ ท่านผู้ชมที่ชอบการจัด setting ของแอนเดียนะคะโอเคก็จานช้อนค่อนข้างระเนระนาดนิดหน่อยไม่เป็นไร มิสแอนเดียก็อย่างนี้นี่แหละค่ะไม่เคยมีอะไรที่อยู่ในกฎในเกณฑ์เลยแล้วเราก็พบกันใหม่ค่ะในสัปดาห์หน้า เราเปลี่ยนที่แล้วคุณผู้ชมค่ะเราอยู่บ้านกันบ้างเพราะอะไรรู้ไหมอยู่บ้านไปดูแลบ้านเราบ้างนะคะว่าแอนเดียจะสอนหรือนำเสนอหรือแนะนำเรื่องราวอะไรที่ทำเกี่ยวกับในบ้านเรานี่แหละค่ะนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะทางช่องอมรินทร์ทีวี34นะคะช่อง34กดเลยนะคะเขาเป็นระบบ HD คมชัดมากๆเลยพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
การมาเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านที่ PB Valley ในครั้งนี้ นอกจากจะได้พาคุณผู้ชมมาผ่อนคลายความเหนื่อยล้า ด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว ยังได้มีโอกาสพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดีย ทั้งกับเพื่อนใหม่ที่ได้พบเจอ และเพื่อนเก่าที่คุ้นหน้าคุ้นตา ถ้าคุณผู้ชมประทับใจในมิตรภาพและเกร็ดความรู้ที่มิสแอนเดรียสรรหามาฝากเช่นนี้ ก็ติดตามกันได้ในรายการ Miss Andrea's Diary ทุก 7 โมงเช้าวันอาทิตย์ทางอมรินทร์ทีวีช่อง 34 HD ค่ะ
จิ้มไม่อะไรทั้งสิ้นเลยอันเดียวปักเหมือนกันวิธีปักคือทีเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมอันนี้กำลังจะเลี้ยงให้ตัวผักชีลาวตัวนี้ค่ะเขาออกมาหน้าตาเป็นอย่างด้านหน้าเนี่ยค่ะอย่างด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะบอกวิธีว่าทำยังไงที่ดึงใบออกบ้างเนี่ยเพราะว่าให้เขาคายน้ำน้อยนะคะหั่น3หั่น4หั่น5เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ปักลงไปเห็นชัดไหมตัวหอมเนี่ยก็ทำแบบนี้ได้นะถ้าคุณผู้ชมมีหอมแค่หัวเดียวว้ายกลิ่นแบบแค่แมลงจะไปทนได้ไงกลิ่นซะขนาดนี้ค่ะ
Amarin Tiwi.